คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อคุณเต้น อยู่กับผมแล้วกับน้องไบรท์แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้าวไม่ต้องตามหาแล้วนะคุณอมรัตน์ มูลนิธิกระจกเงา เขาอยู่ที่นี่ เมื่อคืนนี้โพสต์ไปปริศนา
ครับ
อะไรนะร่ำสุรา แล้วน่าจะถึงเมื่อดูจะ เวลาของข้าพเจ้ามาถึงแล้ว แล่งหูชองคุณจะสื่ออะไร
ก็ตรงไปตรงมาถึงเวลาที่ผมจะ ต้องบอกกับผู้คนว่าผมยุติบทบาท ของผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย ตั้งแต่บัดนี้
ยุติบทบาทผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย
ครับ
แล้ว
ขายข้าวแกงฮะ
ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอีก
ครับ
คือจะลาออกจากตำแหน่งมันก็ไม่มีตำแหน่งที่เป็นสสเป็น
สมาชิกพรรคผมก็เป็นไม่ได้
สมาชิกพรรคก็เป็นไม่ได้
ครับ
สสก็ลงไม่ได้ด้วยซ้ำไป
ครับ
ไม่มีตำแหน่งที่จะลาออกนอกจากผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย
ครับ
ถูกไหมฮะ
ทีนี้มัน จะใช้คำว่าลาออกมันก็ไม่ได้เป็นตำแหน่งที่อยู่ในโครงสร้าง ก็ใช้คำว่ายุติบทบาท ซึ่งเรื่องนี้ผมได้ บอกกล่าวกับผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรค ครั้งแรกก็ตั้งแต่วันที่3สิงหาคม คือเมื่อสถานการณ์มันอาจจะ มีแนวโน้มว่ามันมีการจับมือกัน ของพรรคการเมืองบางพรรค
ครับ
ที่จะมาจัดตั้งรัฐบาล ก็ด้วยความเข้าใจพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับไม่ได้โกรธเคือง ไม่ได้มีอะไรที่จะ ขัดข้องหมองใจกันเพียงแต่ว่าผมก็บอกกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ไปตั้งแต่วันนั้น
ค่ะ
ว่า ถ้ามันถึงจุดนั้น
ค่ะ
ผมก็คงจะ อยู่ในพรรคไม่ได้
อืม
แล้วเหตุการณ์มันก็เดินมาเรื่อยๆจนวันที่12สิงหาคม
ค่ะ
ก็ได้ ติดต่อคุณเศรษฐา
ค่ะ
อยากจะนั่งคุยกับท่านแต่เนื่องจากว่าช่วงนั้นเป็นวันหยุดยาวท่านอยู่ต่างจังหวัด ท่านก็โทรศัพท์กลับมา ก็ได้บอกกล่าว
บอกว่า
ว่าผมคงจะอยู่ในพรรคหรืออยู่ในกระบวนการของรัฐบาลไม่ได้ บอกคุณเศรษฐา บอกคุณอุ๊งอิ๊ง บอกผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกคนในพรรค แล้วต้องเล่านะครับผมก็โทรเรียนท่านนายกทักษิณด้วยเพราะว่าท่านเป็นคนที่ผมเคารพนับถือ แล้วท่านเป็นคนก่อตั้งพรรคการเมืองนี้เรียนท่านนายกปูก็บอกทุกคนไว้ตั้งแต่ หลายวันก่อน
อืม
เพียงแต่ว่า ผมรอเวลาให้ พรรคการเมืองที่ผมรัก ให้บุคคลการเมืองที่ผมรัก เดินมาอยู่ในจุดที่เป็นสถานการณ์ที่ ไม่ได้กำลัง ยากลำบาก นัก ลำบากนะครับเพื่อไทยที่เป็นอยู่เนี่ยแต่อย่างน้อยที่สุดก็กำลังเดินไปสู่การโหวต นายกรัฐมนตรีซึ่งผมถาม คนสำคัญในพรรค ก็ได้รับการยืนยันว่า คุณเศรษฐาผ่านการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีแน่ๆคุณเศรษฐาปลอดภัยแล้ว ส่วนการกลับบ้านของท่านนายกทักษิณเนี่ยที่จริงมันเป็นคนละเรื่องกันนะ กับการจัดตั้งรัฐบาลแต่ว่ามันมา ลงเอาวันเดียวกัน ก็เลย ก็ถือว่า เป็นสถานการณ์ที่กำลังพอดี คือผมไม่เคยเดินออกมาจากใครหรือที่ไหนในวันที่เขาลำบาก ผมไม่เคยทำ เพราะฉะนั้นรอจนว่า ทุกอย่างมันน่าจะเดินไปข้างหน้า ผมก็ส่งตรงนี้
คือ อันนี้ไม่ใช่ละครใช่ไหมเอาผมถามแรงๆไม่ใช่ละครว่าทำทีจากไปแต่จริงๆก็ยังอยู่แหละ
ครับ <laughs> ผมเป็นผมฮะ นักเลงเขาไม่ทำกันแบบนั้น ครับ
คือตัดขาด
อย่าไปใช้คำนั้นเลยใช้คำว่ายุติบทบาทแล้วก็ไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับพรรคด้วย ไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับรัฐบาลด้วย
จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องแล้ว
ครับไม่ได้เกี่ยวข้องแหละครับ
นี่หมายความว่า เป็นผลเมื่อเรื่องมาจากการที่เพื่อไทยตั้งรัฐบาลโดยมีพรรคสองลุงเข้ามาด้วย
ครับเหตุผลนั้นเป็นเหตุผลสำคัญคือผมไม่ได้ เป็นปฏิปักษ์ส่วนตัวกับนักการเมืองคนไหนในสองพรรคนั้นนะ แม้ว่าจะยืนอยู่คนละข้างทางการเมืองแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นศัตรู เข้าใจและเห็นใจพรรคเพื่อไทย อย่างยิ่ง สำหรับสถานการณ์ที่มันเป็น เพียงแต่ว่า วิถีการเมืองแบบผม เมื่อได้ประกาศกับประชาชน แล้วก็ได้แสดงจุดยืนเช่นนั้นมาตลอด ผมก็ต้องรับผิดชอบ ต่อสิ่งที่ได้ยืนยันมา การตัดสินใจ ยุติบทบาท ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยสำหรับผมเนี่ย มันก็เป็นเรื่อง มีรอยในใจนะครับที่นี่บ้านผมผมเกิดที่นี่ผมโตที่นี่ ผมสู้ที่นี่ แล้วคนในบ้านน่ะ พี่น้องผมทั้งนั้น แต่ว่า ถึงเวลามันก็ต้องตัดสินใจ
คือยากไหมตัดสินใจยากไหม
ยาก ไม่ได้ยากว่า จะห่วงยศศักดิ์ตำแหน่งหรืออะไรใดๆนะครับมันไม่มีอยู่แล้ว ตอนผมเข้ามาทำหน้าที่ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยเวลาเขาจะสมัครสสกันเนี่ย พรรคพวกเพื่อนฝูงบางคนที่รักกันก็บอกว่า มึงเอาเมียไปลงสิ หาญาติพี่น้องหาตัวแทนของมึงเนี่ยไปลงปาร์ตี้ลิสต์ลำดับปลอดภัยเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นตัวแทน ผมบอกไม่ใช่ผมอะ ผมเป็นนักการเมืองลูกเมียผมไม่ใช่ ญาติพี่น้องผมไม่ใช่ ก็ไม่มี จะตั้งรัฐบาล ไปต่อรองเรียกร้องอะไรให้ตัวเองก็ไม่มี ผมเดินออกมาก็เดินออกมามือเปล่าๆนี่แหละครับ เพราะนั้นมิติของความยากเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยศศักดิ์ตำแหน่ง มิติของความยากคือความผูกพัน ความรัก และความปรารถนาดี อันนี้ยากสำหรับผมแต่ว่า อย่างที่เรียนถึงเวลาก็ต้อง ตัดสินใจ แล้ว บอกทุกคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยบอกพี่น้องประชาชนที่เป็นกองเชียร์ผู้สนับสนุนทั้งหลายนะครับ ว่า ไม่มีทางที่ผมจะทำให้ พรรคนี้เกิดความเสียหาย ไม่มีทางที่ออกมาแล้วผมจะ เขวี้ยงก้อนหินใส่หลังคาบ้านไม่มี
ทั้งที่คุณไม่เห็นด้วย
ผมไม่เห็นด้วยครับ
ไม่เห็นด้วย
ครับ
แล้วทำไมถึงไม่ต่อว่า
อย่าทำเลยคนต่อว่าพรรคเพื่อไทยเยอะแล้ว อย่าให้มันออกจากปากณัฐวุฒิใสยเกื้อเลยไม่ใช่ผม
แล้วคุณเคยบอกกับผมนะ ว่าถ้าวันไหนเพื่อไทยไปเอาพรรคสองลุงมา ทีมงานไม่รู้หาทันไหม รัฐบาลพัง
ยากมากเดินยากมาก แต่ว่า เมื่อเป็นการตัดสินใจภายใต้ข้อจำกัดภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบาก ผมก็เอาใจช่วยนะครับอยากจะให้ พรรคเพื่อไทยทำสำเร็จในสิ่งที่ประกาศไว้กับประชาชนอยากจะให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ อยากจะให้ มี การผ่านพรป.ปปช.และพรป.วิธีพิจารณาความในศาลฎีกานักการเมือง ซึ่งมันจะส่งผลให้ คดีความ
คดีสลายการชุมนุม
ใช่ครับญาติของผู้เสียชีวิตสามารถจะฟ้องศาลโดยตรง ได้ทันที
กำลังจะหมดอายุความนะ
เหลืออีก7 ปี ผมก็ฝากฝังกับเพื่อนๆน้องๆสส ว่า ถ้าพรรคจะเสนอกฎหมายนี้ซึ่งต้องเสนอนะครับถ้าไม่เสนอเจอผมแน่ แต่ถ้าจะเสนอกฎหมายนี้ผมขอทั้ง141แต้ม ของพรรคเพื่อไทยเข้าชื่อกัน ผลักดันกฎหมายนี้สำเร็จ แล้วผมจะไปขอพรรคก้าวไกลด้วย
คือ
คือจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทยยังไงก้าวไกลก็ว่ากันไปนะฮะ แต่กฎหมายนี้ ต้องช่วยกันโหวตให้ผ่าน
คือกฎหมายนี้มันจะไปแก้ปัญหาก็คือว่าคดี สลายการชุมนุมผู้สั่งการในปี
ใช่ครับ ครับ
53 ราชประสงค์และก็คอกวัวถูกไหม
ครับ
ครั้งนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีการยื่นโดย DSI ไปที่ศาลผ่านอัยการไปที่ศาล
ครับ
ศาลวินิจฉัยว่าไม่อยู่ในเขตอำนาจ ต้องให้ปปช.เป็นคนฟ้อง
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ให้ปปช.ฟ้องเพราะอยู่ในเขตอำนาจของศาลนักการเมือง
ครับ
เพราะตอนที่สั่งคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพหรือคนอื่น อยู่ในหน้าที่นายกผู้อำนวยการสอช.หรือคนอื่นก็ตามทีเพราะฉะนั้น
ครับ
ต้องไปที่ปปช.ฟ้องมา ประชาชนผู้เสียหายหรือ DSI ฟ้องไม่ได้
ครับ
ก็ปปช.ต่อมาไม่ฟ้อง
ยกคำร้อง
ยกคำร้องคือไม่ฟ้องนั่นแหละ
ครับ
คุณณัฐวุฒิบอกว่ากฎหมายตัวนี้แก้พรบปปชว่า ถ้ากรณีปปชยกคำร้องเนี่ย
ครับหรือส่งไปอัยการแล้วอัยการไม่ฟ้อง
ให้ผู้เสียหาย
ครับ
สามารถยื่นฟ้องต่อศาลโดยตรง
ครับ
เพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องเขตอำนาจศาลที่ว่านี้เนี่ย
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
อันนี้เนี่ยจะผลักดันซึ่งฝากกับพรรคเพื่อไทยแล้ว
ครับ ร่างเสร็จแล้วครับ รอแต่ว่าเขาตั้งรัฐบาลกันเสร็จก็จะยื่นเข้าสภาแล้วต้องผลักดันต้องเลื่อนมาเป็นวาระต้นๆครับ
ถ้าเพื่อไทยไม่ทำ
เจอผมอะ
แต่ พรรคที่เอามาร่วมรัฐบาลเขาอาจจะไม่อยากให้ทำนะ
ผมไม่สนนะแต่พรรคเพื่อไทยต้องทำ
ถูกไหม
ครับ
คุณต้องยอมรับความเป็นจริงนะ
เข้าใจครับแต่ผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทย จะไม่ทิ้งสิ่งเหล่านี้ ผมเชื่อหัวใจคุณเศรษฐาผมเชื่อหัวใจคุณอุ๊งอิ๊ง ผมเชื่อหัวใจคนหลายคนในนั้น